กินยาคุมมานานๆ อันตรายแค่ไหน อันตรายไหมคะ มีคำถามถามหมอมาเยอะมากเลยครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่ายาคุมกำเนิดเนี่ย มันคือตัวยาซึ่งมีฤทธิ์ของฮอร์โมน ใกล้เคียงกับฮอร์โมนของคุณผู้หญิงในร่างกายเราครับ จะเป็นฮอร์โมนในกลุ่มเอสโตรเจนกับฮอร์โมนในกลุ่มโปรเจสเตอโรน เขาผลิตยาตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกับฮอร์โมนจริงของคุณผู้หญิงครับ เพราะฉะนั้น กินไปนานๆก็ไม่ได้มีผลเสียกับร่างกายครับ แต่ถ้าเกิดกินนานเกินห้าปีขึ้นไปเนี่ย ตัวร่างกายเราครับมันจะเคยชินกับฮอร์โมน มันจะทำให้ประจำเดือนของคุณผู้หญิงเนี่ยถ้ากินยาคุมมานานๆเนี่ยมันจะออกน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นถ้า กินยาคุมเกินห้าปีเมื่อไหร่เนี่ย หมอยงแนะนำว่าน่าจะเปลี่ยนชนิดของยาคุมครับหรือหยุดกินยาคุมไปสักพักหนึ่งครับเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ย ปลอดจากการมีฮอร์โมนจากภายนอกเข้ามา สัก สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยกลับไปเริ่มกินยาคุมใหม่นะครับ